องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกานายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตตลอดจนคณะครูผู้ปกครองเด็กและเยาวชนจำนวนมากเข้าร่วมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดงานนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตตระหนักถึงภารกิจความรับผิดชอบต่อเด็กและเยาวชนจึงมุ่งเน้นการพัฒนาสร้างสรรค์เชื่อมโยงความรู้ประสบการณ์ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่เพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกิดแนวคิดนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติสืบต่อไปในอนาคตการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้กำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนในจังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้แสดงความสามารถกล้าคิดกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้องรวมถึงเพื่อปลูกฝังค่านิยมคุณธรรมอันดีงามให้แก่เด็กและเยาวชนโดยมีรูปแบบกิจกรรมประกอบด้วยการแสดงความสามารถของเด็กเกมและการละเล่นต่างๆพร้อมทั้งกิจกรรมตามสุ่มของหลายๆหน่วยงานการจัดบริการอาหารและเครื่องดื่มรวมถึงมีการมอบของขวัญให้กับเด็กๆทุกคนที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้สำหรับการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากหลายๆหน่วยงานเช่นจังหวัดภูเก็ตคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดภูเก็ตวิทยาลัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตวิทยาลัยสารพัดช่างภูเก็ตสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตคณะครูผู้ปกครองนักเรียนตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่านทางด้านนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานและหน่วยงานต่างๆตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ได้ร่วมมือและให้การสนับสนุนในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ขออวยพรให้เด็กและเยาวชนทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพกายและใจที่สมบูรณ์แข็งแรงมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของคุณธรรมความดีและบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมตามคำขวัญของนายกรัฐมนตรีนางสาวหญิงลักษณ์ชินวัตรที่มอบให้กับเด็กๆทุกคนคือกตัญญูรู้หน้าที่เป็นเด็กดีมีวินัยสร้างไทยให้มั่นคงสำหรับกิจกรรมภายในงานวันเด็กประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกับจังหวัดภูเก็ตทำให้บริเวณศาลากลางจังหวัดภูเก็ตเป็นดินแดนแห่งความสนุกสนานซึ่งทางเด็กและผู้ปกครองได้มาเฉลิมฉลองงานวันเด็กในครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่โดยภายในงานมีกิจกรรมรวมไขกุญแจเปิดประตูสนับสนุนเด็กไทยสู่อาเซียนพิธีมอบเกียรติบัตรกับโครงการยกย่องเชิดชูเด็กไทยมีคุณธรรมโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตและมอบจักรยานให้แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลลูกกตัญญูโดยสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยภูเก็ตชมบรรยากาศห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการแสดงแตนหัวใจแลกเบอร์โทรโดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมคณะคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมถึงกิจกรรมการแสดงต่างๆให้เด็กได้แสดงความสามารถและสนุกสนานรวมกันกิจกรรมจับคูปองแจกจักรยานเยี่ยมชมสุ่มกิจกรรมต่างๆการแสดงของลูกซ่อนตีซิบและเบนตีซิบและปิดท้ายด้วยเพลิดเพลินกับดารานักแสดงหนุนวรนุชวงศ์สวรรค์หรือลำยองจากละครทองเหนือกาวที่มาสร้างซีซั่นในงานวันเด็กครั้งนี้
ไม่เคยพลาดอ่ะพี่ต้อนระวังตกเวทีนะคะ พี่เดเจเดเดจี
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
ชอบเกินว่าเธอน่ารักสักไหน อ้าว
จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
ก็ไม่ดีไม่งาม
ก็เลยเก็บ
ก็เลยเก็บฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำดูดูเฉยไหมเอามาเลยลูกมาเลยจ้ะลูก
เป็นว่า ช่วยมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเต้นด้วยกันอ่ะ อ่ะ
อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบ
อ่ะ อ่ะ โทรหาอ่ะ เบอร์เธออื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
แต่แต่แต่ว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียง
จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
อ่ะช่วยน้องหน่อยจ้า
เฮ้ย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 
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
ลงทะเบียนฝากไว้
ยอมจำนน
โอ้โหเป็นเพลงเป็นเพลงขวัญใจลูกนะคะ
นี้แค่ เห็นหน้า
โอ้โห
ฝากประดับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
โอ้ย
ใจคงขาดอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
หากเธอโดนเสียวเพราะมี
ลองเตะน้องนะ
แรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร
โอ้ โหสุด
เอาใจแลกใจยังดีไว้ก่อน
ว้าว เบอร์โทรอื่นจะได้ยิน
เสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เต็มที่เลยหญิงเลยลูกอ้าว
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
โอ้ยหล่อ
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย
ย
กำลังใจอยู่ไหนฮะชาวภูเก็ตบอกให้กับผู้ใหญ่ใจดีหน่อยจ้า
เป็นขวัญใจเด็กๆเลยนะคะ เด็กเต็มเวทีเลย
เออ เออ ตบมือด้วยกันฮะเออ เออเออ
เขาบอกมือไม่ได้ตบมือเลยเพราะว่าถ่ายคลิปอยู่นะ
เออ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
อ้าว
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
สจจอมแพ้เต้นเต้นแรงกว่านี้หน่อยค่ะ
หัวใจ
หน้าเวทีขอมา
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ว่าไงเออ
ว้าวว้าวว้าวอ้าว
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
โอ้โหท่านนายกจัดเต็มนะคะ
เธอแล้ววันนี้แค่แรก
เพื่อเด็กๆโดยเฉพาะเลยนะคะท่านนายกพริ้วมาก
ไว้กับ
ท่านนายก
หัวใจ
ท่าเป๊ะมาก
และเบอร์โทร โอ้โอ้ย
ยังแข็งแรงนะทุกคน
เออเออสุดยอด โอ้ปรบมือหน่อยจ้า
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะสุดยอดเลยนะคะแหมเป็นการแสดงที่
ใช่ครับ
สนุกสนานมาก